บรรยากาศวันนี้ค่ะ บรรยากาศ ประมาณบ่าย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 วันพุธมาฝากจ้ะ น้ำแข็งกำลังละลายค่ะ มันเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะ น้ำแข็งกำลังละลาย ไหลมาตามน้ำวันนี้น้ำไหลเชี่ยวค่ะ น้ำลงแรงค่ะวันเนี้ย เนี่ยน้ำแข็งมันไหลไหลมาตามน้ำนะไหลมาแรงๆไม่ดีหรอกค่ะพี่ เพราะว่ามัน มันจะโดนเรือเห็นไหมเรือจอดอยู่คันเล็กคันใหญ่ เวลาน้ำน้ำน้ำแข็งมันแข็งเนาะแล้วมันก้อนมันหนา มันไหลกับน้ำมาแรงกระทบเรือเดี๋ยวเรือบ่เรือแตก แดดออกดีดีค่ะ แต่อากาศติดลบ มีแต่รอยตีนนก เห็นไหม รอยเท้านกค่ะ มันมากินอาหาร กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด กดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ก็แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ มากินกาแฟกันจ้ะ แฟนกำลังทำเอกสารอยู่ในห้องอยู่ในห้องทำงานค่ะ เอกสาร เพราะว่าเอเอเอกสารการขอแต่งงานค่ะ มันยัง ยังไม่เสร็จเนาะ มันยังไม่แล้วจ้ะ นั่นแหละ ค่ะวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องได้แฟนฝรั่งได้อะไรบ้างนะคะ ได้ มีมีแฟนฝรั่งมาอืมจะเข้าสี่ปีแล้วค่ะ จะเข้าสี่ปีแล้วเนาะ ก็ศึกษาดูใจกันมาช่วงสองปีแรกมันก็มีล้มลุกคลุกคลานบ้างนะคะ มันก็มีเรื่องที่จะไม่เข้าใจกันอยู่หลายหลายอย่างเลยก็คือ เรื่องแบบนี้มันมันต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ อย่าไปฟังคนอื่นมากจ้ะ นั่นแหละ เคยมีปัญหาเรื่อง ฝรั่งแฟนหนูเนี่ย เชื่อเพื่อนเขามีมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือตอนที่ไปอยู่เมืองไทยกัน ตอนที่แฟนอยู่เมืองไทยแล้วหนูยังไม่ได้มาอยู่เมืองนอกเนาะ นั่นแหละแล้วเขาสังคมฝรั่งมันก็มีเพื่อนอยู่ อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะคะก็ก็พวกเนี้ยพวกฝรั่งเนี่ยมันจะมักเสื่อมซ้อนกันได้ เออ มันจะมักเสื่อมซ้อนกัน มันจะมักบอกกัน มันจะมักบอกห้ามกันนะ อันนั้นนะนี่ไม่ต้องไปให้ผู้หญิงไทยอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวผู้หญิงไทยหลอกอย่างนั้นนี้ไม่ต้องไปให้เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แฟนหนูก็ เคยเคยเคยมีปัญหากันอยู่รอบนึงค่ะ แต่ก็เปิดใจคุยกันเนาะเปิดใจคุยกันเลย ว่าคันเธอเชื่อแฟนเธอหลายเธอก็ไปอยู่กับแฟนเธอซะหนูก็ฟังสิแหละ <laughs> ค่ะ แต่แฟนหนูก็เป็นเป็นผู้ใหญ่พ่อค่ะเขาก็เชื่อแน่เป็นบางเรื่อง บางเรื่องเขาก็รับฟังอะค่ะ รับฟังซื่อๆแหละค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องคนสองคนเนาะอย่าไปเชื่อคนอื่นเขาหลายค่ะเราก็บ่ต้องไปเอาเอาชีวิต เอ่อคนอื่นมาเปรียบเทียบกับชีวิตเฮานำเพราะคนเฮามันบ่ มันได้บ่คือกันดอกค่ะ บุญวาสนามันได้บ่คือกันเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิได้อิหยังอิหยังจั่งใดหนูเองก็ได้อิหยังบ่หลายดอกค่ะแล้วก็บ่ได้หวังอิหยังพร้อม เกิดเป็นกิเลสในใจในใจเฮาเองเนาะจ้ะนั่นแหละมันก็จะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยใจเฮาเป็นทุกข์เองค่ะพี่น้องคะเพราะว่ากิเลสจากตัวเฮาเองหนูก็เคยผ่านมาแล้วค่ะ กินกาแฟดำจ้ะ เราตั้งความหวังคาดหวังหลายอ่ะมันก็จะเจ็บหลายค่ะหนูถามว่าหนูเคยคาดหวังหลายบ่ก็เคยเคยอยู่ค่ะเคยเพราะว่าเฮาก็บ่เคยมีแฟนฝรั่งเนาะจุดมุ่งหมายของเฮาเฮาเฮาก็อยากมั่งอยากมีคือคนอื่นเขานั่นแหละเห็นคนอื่นเขาได้เขามีเขามีกันพอเฮาได้แฟนฝรั่งมั่งเอ๊ะมันก็เกิดคำถามในใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ได้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงไม่ให้เราเหมือน ทำไมผัวฝรั่งไม่ให้ไม่ให้เราเหมือนเหมือนให้คนอื่นเขาเหมือนคนอื่นเขาได้กันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะปล่อยให้มันเป็นเป็นเรื่องของของของเวลานะคะก็ใช้ใช้เวลาพิสูจน์ใจคนค่ะพี่น้องใช้เวลาพิสูจน์ใจคนค่ะศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวฝรั่งมันก็จะเห็นความดีของเขาเองค่ะถามว่าอยู่กันมาสี่ปีนี่หนูได้หยังแน่หนูก็บ่ได้หยังดอกค่ะ <laughs> ค่ะแต่ว่าพอพอมาถึงขั้นตอนที่หนูขึ้นมาอยู่เมืองนอกตกลงที่จะแต่งงานกันค่ะแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวแฟนแฟน แฟนเขาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ค่ะแต่ก็ เขาก็บอกบอกไว้แล้วเนาะหนูเองก็บ่ได้คาดหวังหยังหลายดอกค่ะเขาให้ก็ให้เขาบ่ให้ก็บ่เป็นหยังค่ะขอแค่ให้ได้เฮ็ดงานเนาะ ถามว่าแต่งงานกันค่าสินสอดมีบ่ฝรั่งเขาแต่งงานเขาบ่มีค่าสินสอดให้กันดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าธรรมเนียมไทยเฮาอ่ะบ้านเกิดเมืองนอนเฮาอ่ะฝรั่งเขาก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่บางคนเขาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาเป็นหยังจะต้องให้ให้สินสอดเอ่อมาแต่งงานกันอยู่นำกันใช้ชีวิตอยู่นำกันเป็นหยังจะต้องให้สินสอดพ่อพ่อแม่ฝ่ายหญิงอิหยังจั่งซี้ ค่ะสำหรับของหนูก็บ่มีค่าสินสอดอิหยังดอกค่ะ นั่นแหละ ก็ ค่ะแต่แต่บางคนเขาก็ได้ค่าสินสอดจากฝรั่งค่ะมันแล้วแต่เฮาสิเว้าเอาแล้วก็แล้วแต่ความคิดของฝรั่งแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาก็เข้าใจบางคนเขาก็บ่เข้าใจจังซี้นะบางคนเขาก็ให้เออให้พ่อให้แม่ไปจังซี้นะแต่สำหรับของหนูของหนูก็บ่มีดอกค่ะบ่แฟนหนูก็บ่ค่อยได้มีเนาะก็พออยู่พอกินจ้ะบ่ได้รวยหยังมากมาย ทางบ้านหนูก็เข้าเข้าใจดีอยู่ค่ะเข้าใจอยู่ก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังอะนะขอแค่ให้ลูกสาวเขามีชีวิตที่ดีก็พอจั่งซี้นะ ชีวิตหนูปัจจุบันนี้ก็ถือว่าดีค่ะ ดีสุขสบายดีจ้ะ ก็มีความโชคดีค่ะ ได้แฟนที่รักแล้วก็เข้าใจค่ะ เขาดูแลหนูทุกอย่างจ้ะ หนูเองก็มีความสุข ถึงแม้ว่าหนูจะได้ผัว ผัวอายุหลายกว่าหนูเองก็มีความสุขค่ะ แล้วก็รักเรานำให้ชีวิตหนูดีขึ้นหลายๆอย่างจ้ะ ดีขึ้นหลายอย่างเลยจ้ะ แล้วก็เขาชอบ เขาชอบในสิ่งที่หนูเป็นหนูค่ะ ในสิ่งที่ บางที่ก็อาจอาจอาจจะมีคำถามคำคำถามมาว่าทำไมฝรั่งถึงชอบคนขี้เหร่เนาะคะก็ก็เพราะว่าคนเอ่อคนสวยเขาเขาได้ จังไดล่ะ ก็เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ได้ มักผู้หญิงที่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เขามักที่จิตใจของเฮาค่ะคันเฮาเป็นคนดี คือ คือดีในสายตาเขาน่ะ ฝรั่งคันเขาฮักเขาก็ฮักอีหลีเด้อค่ะ เขาฮักเลยเขาบ่สนใจนะคะว่าหน้าตาคุณจะเป็นจั่งใดหุ่นคุณจะเป็นจั่งใดผิวคุณจะเป็นจั่งใดค่ะ เขาบ่สนใจดอกค่ะ เขาฮักก็คือฮักเนาะ หนูเองก็เคย เคยเอ่อเคยที่จะแบบว่า จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะแต่งคือคืออยากจะแต่งตัวอยากจะศัลยกรรมให้เจ้าของดูดีกว่านี้ในหน้าเวลาไป ไปนั่นไปนี่ไปในสังคมหมู่แฟน แฟนจะได้บ่อายเขาเนี่ยนี่ค่ะ แต่ก็แฟนก็บอกว่าบ่ต้อง แบบนี้ เธอ perfect ที่สุดแล้ว เธอสวยที่สุดแล้ว เธอบ่ต้องแต่งอีหยังฉันบ่มักค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ได้แฟนฝรั่งนี่ก็ ถึงว่าจะบ่ได้เงินบ่ได้ทองบ่ได้บ้านบ่ได้รถแต่ก็ได้อีหยังหลายอย่างได้ความสุข ได้ได้ได้ความสุข ค่ะ ได้ความสุขแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พบเจอใหม่ๆ ได้กินของใหม่ๆที่บ่เคยกิน ได้เห็นของใหม่ๆที่บ่เคยเห็นนะคะ เนี่ยก็ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ แล้วก็วันข้างหน้ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะบ่รู้ว่ามันจะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังจั่งใดมันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าได้แฟนฝรั่ง มีแฟนฝรั่ง แฟนฝรั่งให้อีหยังแน่ <laughs> นี่แหละค่ะ ประสบการณ์จริงของของโตหนูเองเนาะก็ได้ ได้เท่าที่สมควรจะได้ค่ะ กาแฟแป๊บเดียวเย็นละค่ะ กล่องสั่นสั่นจักหน่อยนะคะ เพราะว่าถือเอาบ่ได้บ่บ่มีขากล้อง ภาพสดดีบ่เพราะว่านั่งอยู่หน้ากระจก นั่งอยู่หน้าเนี่ย นั่งอยู่หน้ากระจก โอ้ยโทษทีเห็นบ่มันเป็นกระจกในห้องกระจก กระจกบานใหญ่ กระจกบานใหญ่ มันก็เลยแสงมันก็เลยส่องเข้ามาค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คันถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย